ก็เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในตรงเว็บไซต์ km-th กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวเว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามผมกันไปได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ผมที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ในหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วนะครับผมที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ หรือว่าสำหรับใครที่มีบัญชี Google Gmail อยากที่จะทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ตรงหน้าต่างด้านนี้กันไปได้ หรือว่าหากใครนะผมที่ก็ได้ทำการสมัครไปอยู่แล้ว หรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้ว ก็ยังให้สามารถที่ได้กดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานตามบัญชีที่ได้สมัครไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมเราได้เข้ามาที่ในตรงเว็บไซต์ KMM-TH ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลยนะครับผมก็ได้มีหมวดหมู่และก็บริการให้เราได้สามารถจะเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้ หรือว่าหากใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเขาก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ผมเป็นการแจ้งบอกให้เราได้สามารถที่จะยอดเงินมาทำการในส่วนต่างๆด้านนี้กันได้เนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมที่ได้เข้ามาใช้งานครั้งแรกไม่เคยได้เติมเงินกันเอาไว้ก็ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้กันอยู่แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่ได้กดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างด้านนี้ไปก่อนได้เลยที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของการเติมเงินผมที่ในหน้าต่างตอนนี้เขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วย แค่ได้กดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาเลือกช่องทางในการเติมเงินเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้อยู่4ช่องทาง หากเราได้เข้ามากันแล้วแล้วเราสะดวกช่องทางไหนในการที่จะเติมเงิน4ช่องทางนี้ยังไงก็เข้ามาแล้วก็เลือกกันไปได้เลย หรือว่าหากเราได้เติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะและเราก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เลือกกันไปผมที่แพลตฟอร์ม Facebook แล้วกันก่อนเอ้ยที่แพลตฟอร์มของ TikTok แล้วกันก่อนนะผมแล้วเราก็มาเลือกหมวดหมู่ อ่ะวันนี้นะผมเราจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวคลิป TikTok เนาะเราก็เลื่อนหาดูในหมวดหมู่ที่ต้องการ ก็คือการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวคลิป TikTok ก็เลื่อนดูเลยนะครับผมก็ได้อยู่ตรงนี้เลยให้กดกันไปอ่ะแล้วพอได้เลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้เราก็จะเลือกบริการกันนะผมบริการก็ขึ้นไปแบบนี้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันนะผมก็ให้กดกันไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้เลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้นะครับผมทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของอ่ะคลิป TikTok ของเรานะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วนะผมทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ให้เราได้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไป อ่ะแล้วก็ได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะเราก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูได้แบบนี้เลยเนาะและแถมในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยนะผมให้ใครที่อยากจะเช็คดูออเดอร์เนาะแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้นะผมหรือว่าจะกดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อกันเนาะเขาจะเด้งให้มาให้เราได้เข้ามาดูออเดอร์ของเรากันได้แบบนี้เลยนะผมอย่างออเดอร์ที่เราทำการไปเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวคลิป TikTok เนาะเขาก็แจ้งบอกกันมาว่าสถานะเราดำเนินการนะผมในออเดอร์ที่เราทำการกันไปจำนวนที่สั่งซื้อกันไปคือ100อะไรแบบนี้เนาะสำหรับใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คเข้ามาดูกันได้ผมหน้าต่างออเดอร์เป็นอย่างนี้กันเลย หรือว่าเผื่อส่วนใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้ราบรื่นหรือว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงในด้านการใช้งานนะผมอาจจะกำลังสั่งซื้อกันไปแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องเนาะท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมก็กดกลับมากันเนาะแล้วเขาก็ได้มีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปนะผมแล้วเขาจะขึ้นช่องทางเข้าไปเป็นแบบนี้2ช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ก็มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงก็แค่ให้ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็มาทำการเลือกแจ้งปัญหากันไปนะผมใน2ช่องทางหากเราสะดวกช่องทางไหนเนาะเพียงเท่านี้ง่ายก็จะเป็นการแจ้งและติดต่อสอบถามกันได้แล้วหรือว่าสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วแล้วก็ได้ทำการกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องแต่รู้สึกสนใจแล้วผมได้ใช้งานกันอยู่แล้วเกิดสนใจอยากให้เพื่อนเข้ามาใช้งานดูหรือว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนรู้จักเว็บไซต์ดูเนาะเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆแค่ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ด้วยคำว่าแนะนำเพื่อน และเราก็ได้เข้ามากันแล้วนะผมที่ในหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนตรงด้านนี้เนาะเราได้เข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างด้านนี้นะครับผมทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายๆนะครับผมก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือก็คนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหากมีท่านผู้ชมคนใดนะผมที่เกิดสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักก็เข้ามาที่หน้าต่างด้านนี้กันไปได้เลย หรือว่าใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วผมอาจจะไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วผมเราก็ได้แนะนำเพื่อนกันไปดูแล้วแต่ว่าอยากที่ได้ดูยอดกันมากกว่าว่ายอดไลค์ของคลิปวิดีโอขึ้นมาหรือยังก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาเช็คดูกันได้ในตรงคลิปวิดีโอนะผมว่ายอดไลค์เขาขึ้นมาให้กับเราหรือยังเนาะก็ลองกลับมารีหน้าจอเช็คดูกันได้นะผมก็ลองกลับมารีหน้าจอดูเนาะ ยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้นะผมลองไม่ต้องใจร้อนกันไปเลยเนาะพอรีหน้าจอเช็คกันดูเนาะอย่างผมนะผมเขาก็ยังไม่ขึ้นให้เราเลยผมก็ไม่ใจร้อนเหมือนกันนะผมก็ต้องรอกันไปเพราะในการสั่งซื้อนะผมเขาอาจจะค่อยๆดำเนินการเพิ่มขึ้นมาให้กับเราเรื่อยๆนะผมอย่างของผมก็กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆผมก็เหมือนจะพูดคำศัพท์ผิดนะผมก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ขึ้นนะผมก็กำลังขึ้นเนาะอาจจะยังไม่ขึ้นเยอะตามจำนวนที่สั่งซื้อกันไปผมก็ลองรอกันไปก่อนเนาะเพราะในการสั่งซื้อเราสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะต้องใช้เวลาในการขึ้นบ้างอาจจะไม่ขึ้นเลยสักจำนวนแต่ก็ขึ้นทีเดียวตามจำนวนที่ได้สั่งซื้อกันไปแต่ต้องใช้เวลารอนะครับผมตามที่เขาได้แจ้งกันไปหรืออาจจะสั่งซื้อกันไปแล้วขึ้นมาทีละ1ทีละ2ขึ้นไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนที่เราได้สั่งซื้อหรืออาจจะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งของจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งค่อยมาสมทบหรือว่ายังไงแต่ผมก็ต้องรอกันไปก่อนเนาะอย่างของผมก็จะรอเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือว่าอาจจะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปก็อาจจะตัดภาพให้ตอนที่ยอดมันกำลังทำการเพิ่มขึ้นมาจนเยอะแล้วหรือว่าเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เอาละครับผมเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะ ตอนนี้นะผมยอดไลค์ของในตัวคลิป TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว และแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยผมเผื่อใครที่ได้เข้ามาดูกันไปแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามหรือว่ายังไงก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้เพื่อให้ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะผมแค่ให้ได้กดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์แล้วก็สั่งซื้อกันไปนั่งรอเนาะก็ตามที่ผมได้แจ้งบอกกันไปเลยผมว่าในการขึ้นของยอดเขาจะขึ้นมาอะไรยังไงก็รอตามที่เขาได้แจ้งบอกกันไปเนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ได้เข้าไปทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็รอยอดกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงก็อย่าลืมนะผมว่าในเว็บไซต์เขาก็มีให้แจ้งปัญหาได้เนาะหรือสำหรับใครที่ใช้งานเว็บไซต์กันไปแล้วอยากที่จะใช้งานเว็บไซต์เป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันกันด้วยเขาก็มีเวอร์ชันแอปพลิเคชันให้เราได้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดกันได้ด้วย แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วเนาะหากวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือสำลักไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วย แต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณครับ